สวัสดีค่ะ สวัสดีเร็ว สวัสดีค่ะ สวัสดีเร็ว สวัสดีค่ะ มาค่ะ มากินข้าวเช้า ข้าวเช้าวันนี้เป็นข้าวโจ๊ก ข้าวโจ๊ก ป้อนข้าวนิชาแล้วค่ะ ทีนี้ป้าหิว ต้มโจ๊ก ใส่เห็ดหอม โจ๊กใส่เห็ดหอม แล้วก็ใส่ไข่ ใส่ไก่ ไม่มีหมูนะ น่ะ ก็ยังหั่น มันได้กินข้าวเช้า แม่มแม่ม หนูแม่มแล้ว ป้ายังไม่ได้แม่ม แบะแบะ แม่มแม่ม สนุกไหม นี่ค่ะ เอาหลานไว้ในกรง ป้าก็กินข้าว บ่ซั้นบ่ได้กินข้าว ตาไปนา ยายไปสวน ไม่ได้อยู่กับหลานสองคน <laughs> ว่าไง <laughs> ป้ากินข้าวก่อนลูก โอเคไหม ก็โจ๊กเห็ดหอม ครับ ว้า อย่าเล่นน้ำลาย ฝนสิตก ไข่ต้ม <laughs> เลี้ยงหลานไปน้ำ กินข้าวไปน้ำ นะ ครับ เต้น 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 ตึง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  แวะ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  อันนี้คือชุดที่รีวิวไปวันนั้นนะคะ แต่พอดีมาก อร่อย <laughs> เกลี้ยงกะเกลี้ยงถ้วยอร่อยมาก แม่มอาลาเดี๋ยวลาท่านผู้ชม คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์นะคะ บ๊ายบาย อ่ะ บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย บายเลย บาย อ่ะ จุ๊บ อ่ะ จุ๊บ บาย จุ๊บ บาย จุ๊บ บ๊ายบาย อ่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ